สวัสดีค่ะพบกับครูโบอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูโบมีเมนูขนมอร่อยอร่อยมาฝากค่ะ นั่นก็คือเมนูคุกกี้เนยสดผลไม้รวมค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ กลิ่นวานิลา เนยสดค่ะ น้ำตาลทราย ไข่ไก่ อันนี้เป็นมะละกอเชื่อมนะคะ ที่สำหรับใส่เบเกอรี่ค่ะ ผงฟู และเกลือป่นค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าทำอย่างไร ครูโบใส่เนยลงไปค่ะ น้ำตาลทราย ตีให้เข้ากันนะคะ จากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ไข่ไก่ให้ครูโบตีก่อนนะคะ กลิ่นวานิลา ปาส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตีต่อจนน้ำตาลทรายละลายค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ จากนั้นนะคะร่อนของแห้งค่ะ ของแห้งก็จะมีแป้งสาลี ผงฟู ค่ะ ระวังฟุ้งนะคะ ตะล่อมแป้งก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งมากเวลาเราปั่น ถ้าใครไม่มีตะกร้อไฟฟ้าใช้ตะกร้อมือได้นะคะ แต่ว่าต้องออกแรงนิดนึงค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะเนี่ยดูกันเลยค่ะ เนื้อคุกกี้เราเข้ากันแล้วนะคะใส่ผลไม้ค่ะลงไปค่ะ ครูโบลองใส่ครึ่งนึงก่อนนะ ครูโบพอแล้ว เนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาใส่พิมพ์แล้วนำไปอบกันค่ะ นี่ค่ะเนื้อคุกกี้ของครูโบ ตักใส่พิมพ์นะคะ ใครไม่มีสกู๊ปไอติมแบบนี้ใช้ช้อนได้นะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเรานำคุกกี้ใส่ถาดแล้วใช้ช้อนส้อมกดลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปเข้าเตาอบที่ไฟอุณหภูมิ 160 องศานะคะ เป็นเวลาประมาณ 20-25 นาทีค่ะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนขนมสุกกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะคุกกี้ของครูโบกลิ่นหอมมากเลยค่ะหน้าตาน่าทานด้วยค่ะเดี๋ยวครูโบขอตัวไปชิมคุกกี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ